สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 7 ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้คุณครูมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากนักเรียนนะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับ colors นะครับ หมายถึงสีต่างๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะฝึกร้องนะครับตามจังหวะดนตรีนะครับ เรามาอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับสีทีละคำนะครับ ตามคุณครูได้เลยนะครับคำแรกครับ red นะครับ red หมายถึงสีแดงนะครับคำต่อมา yellow yellow หมายถึงสีอะไรครับเก่งมากครับ yellow หมายถึงสีเหลืองนะครับคำต่อมา green green นะครับหมายถึงสีเขียวถูกต้องครับ ส่วนตัวหนังสือสีดำนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทุกบรรทัดนะครับ อ่านว่า and นะครับ and แปลว่าและนะครับคำต่อมา blue นะครับ blue หมายถึงสีฟ้านะครับ บรรทัดที่2นะครับก็ซ้ำนะครับกับท่อนบนก็คือ green and blue นะครับ green and blue ต่อมาบรรทัดที่ 3 ก็ซ้ำกับบรรทัดแรกนะครับ red yellow green and blue แล้วก็ green and blue นะครับ เป็นการร้องซ้ำนะครับ2เที่ยว ต่อมาครับบรรทัดที่ 5 ครับ white นะครับ white หมายถึงสีขาวนะครับ ให้นักเรียนสังเกตสีตัวอักษรนะครับ หรือคำศัพท์นะครับ ก็มีความหมายนะครับตามสีที่คุณครูกำหนดไว้เลยนะครับ white หมายถึงสีขาว and นะครับ และ black หมายถึงสีดำครับ เก่งมากครับ and pink นะครับ pink หมายถึงสีชมพูนะครับ and gray นะครับ gray หมายถึงสีเทานะครับ gray หมายถึงสีเทา white and black and pink and gray นะครับ ต่อมาก็บรรทัดที่ 5 ครับ ก็ร้องคล้ายๆกับบรรทัดแรกเลยนะครับ red yellow green and blue green and blue นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาฝึกร้องนะครับ โดยที่ยังไม่มีดนตรีก่อนนะครับ โอเคครับ Red yellow green and blue green and blue red yellow green and blue green and blue white and black and pink and gray red yellow green and blue green and blue red yellow green and blue green and blue red yellow green and blue green and blue white and black and pink and gray red yellow green and blue green and blue เป็นไงครับ พอร้องได้ไหมครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะฝึกร้องนะครับตามจังหวะดนตรีนะครับ ไปลุยกันเลยครับ
Red, yellow, green and blue, green and blue. Red, yellow, green and blue, green and blue. White and black and pink and gray. Red, yellow, green and blue, green and blue. Red, yellow, green and blue, green and blue. Red, yellow, green and blue, green and blue. White and black and pink and gray. Red, yellow, green and blue, green and blue.
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับเพลง Colors นะครับเพลงที่เกี่ยวกับสีต่างๆนะครับก็หวังว่านักเรียนคง ลองได้นะครับก็ลองไปฝึกร้องกันดูนะครับโอเคครับต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้ครับคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับเพียงหน้าเดียวนะครับเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกหัดทำนะครับ เป็นการ ฝึกทักษะการฟังและก็ทักษะการระบายสีนะครับ จากคำชี้แจงนะครับ listen and color นะครับ listen and color listen แปลว่าฟังนะครับ and และ color ระบายสีนะครับฟังแล้วก็ระบายสีตามประโยคคำสั่งนะครับ ที่คุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับมีทั้งหมด 6 ประโยคนะครับแล้วก็มีรูปภาพทั้งหมด 6 รูปภาพนะครับโอเคมาเริ่มกันจากประโยคที่ 1 นะครับ คุณครูจะสั่งว่า color color the ball green color the ball green ข้อที่ 2 color the toy car blue นะครับ sorry นะครับ color the toy car blue ข้อที่ 3 color the door red color the door red ข้อที่ 4 color the teddy bear yellow color the teddy bear yellow ข้อที่ 5 color the balloon pink color the balloon pink and the last one นะครับประโยคที่ 6 สุดท้าย color the yo-yo gray color the yo-yo gray นะครับ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ย้อนขึ้นไปดูนะครับ ย้อนกลับไปฟังนะครับในตอนต้นนะครับเพราะว่าคุณครูบันทึกเป็นคลิปนะครับซึ่งสามารถหยุด pause นะครับแล้วก็ ย้อนกลับไปฟัง จากเริ่มต้นได้เลยนะครับโอเคครับสัปดาห์นี้มีแบบฝึกหัดในหน้า 38 เพียงหน้าเดียวนะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มนะครับเหมือนเดิมครับโอเคภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ See you again next week นะครับ next time bye.